นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง เมียจำยอมตอนที่ 29 เสียงร้องไห้ของสุนิสาทำให้คนที่จงใจจะใช้สิทธิ์สามีชะงัก เขาเห็นเธอร้องไห้ปานจะขาดใจ หัวใจของเขาจึงกระตุกวูบ เนื้อตัวนิ่งงันราวกับหุ่น เธอร้องไห้อย่างกับตกอยู่ในห้วงแห่งความเสียใจ ผมทำให้คุณทุกข์มากเลยเหรอนิสา คุณคงเกลียดผมมากเลยสินะ เขาถามออกมาด้วยความเสียใจ ใช่ ฉันเกลียดคุณ เกลียดที่สุด หยุดทำร้ายฉันสักที ที่คุณทำมาทั้งหมด มันยังไม่สะสมใจคุณอีกหรือไง ถ้าอย่างนั้น ทำไมคุณถึงไม่ฆ่าฉันให้ตายไปเลยล่ะ เธองอตัวและร่ำร้อง พยายามปกปิดร่างกายที่เกือบเปลือยด้วยมือของเขา เขาได้แต่มองภาพนั้นด้วยความเจ็บปวด เธอร้องไห้ปานจะขาดใจ และร้องไห้หนักกว่าบ่ายวันนั้นเสียอีก วรรณกรรู้สึกเจ็บไม่ต่างกัน เขาควรจะทำอะไร เขาควรจะทำอย่างไร อยากจะปลอบใจเธอ อยากจะบอกกับเธอว่า เขาพร้อมจะรับผิดชอบ แต่เขาเองก็ยิ่งทำให้เรื่องเลวร้ายลง เขาได้แต่มองหญิงสาวที่เขาทำร้าย วิ่งลงไปร้องไห้ เพื่อกอดลูกที่ยังหลับอยู่ที่ฟูกด้วยหัวใจรันทดห่อเหี่ยว เขาพยายามจะทำหน้าที่สามี อยากจะทำหน้าที่พ่อก็ทำไม่ได้เรื่อง เขาหมดหนทาง ทำไมกันนะ เรื่องงานเขาแก้ปัญหาได้ทั้งหมด แต่กับแค่เมียกับลูก เขากลับจนปัญญา และแบบนี้เขาจะเรียกร้องสิทธิ์อะไรจากเธอได้อีก นอกจากนั่งมองคนที่ร้องไห้สะอึกสะอื้นจนเงียบเสียงไปเอง ส่วนเขาก็ได้แต่ทอดสายตามองเธอ จนไม่รู้ว่าเผลอหลับไปตอนไหน มารู้ตัวอีกทีก็3 ชั่วโมงต่อมาที่ตาหนึ่งร้องไห้งอแงเพราะหิวนม เขาถึงได้ลุกมานั่งขัดสมาธิบนเตียง มองดูสุนิสาทำหน้าที่ของมารดาอย่างไม่ขาดตกบกพร่อง แม้ว่าเธอจะยังคงมีคราบน้ำตาให้เขาเห็น เขาลุกขึ้นช้าๆ ไปเข้าห้องน้ำ พยายามคิดหาวิธีทำให้เธอเห็นเขาในแง่ดีบ้าง แม้มันจะดูเหมือนเป็นการแก้ตัวก็ตาม มือหนาจึงคว้าผ้าขนหนูนุ่มๆมาซับเอาน้ำอุ่น ก่อนที่เขาจะขยับตัวช้าๆ ไปนั่งทรุดตัวอยู่ข้างๆสุนิสา เธอตวัดสายตามมามองเขาอย่างตกใจ เตรียมจะผละหนี จะทำอะไร เขาเอื้อมมือไปดึงแขนเธอไว้ ไม่พูดให้เธอระคายเคืองใจขณะที่ค่อยๆใช้ผ้าที่ชุบน้ำอุ่นซับใบหน้าที่บอบช้ำเพราะผ่านการร้องไห้มาอย่างหนักหน่วง ที่ผ่านมาเมื่อสักครู่ สุนิสาไม่สามารถขยับตัวถอยหนี ได้แต่มองการกระทำที่อ่อนโยนนั้นอย่างไม่ค่อยเข้าใจนัก หัวใจที่เคยแข็งกร้าวไหวยวบลงไปนิด แต่ยังรวดร้าวเจ็บปวดอยู่ลึกๆ ทำไมเขาไม่ทำแบบนี้ตั้งแต่แรก ทำไมเขาคิดจะผลักไสเธอไป หญิงสาวสูดลมหายใจ พยายามจะกลั้นน้ำตาแล้ว แต่ความอัดอั้นตันใจ มันทำให้เธอเผลอร้องไห้ออกมาอีก โดยความอ่อนแอที่มี อย่าร้องไห้อีกเลยนะ ผมรู้แล้วว่าคุณเจ็บ ผมเองก็เจ็บ อย่าร้องเลยนะ เขาประคองดวงหน้าเธอไว้ น้ำตาคลอเช่นเดียวกัน เธอเจ็บเขาก็เจ็บ ไม่ต่างจากกัน เขาค่อยๆจุมพิตน้ำตาที่ไหลลงมา ก่อนที่จะเอนตัวเธอมากอดไว้ โดยเลี่ยงช่วงตัวที่เธอกำลังให้นมลูก สาวน้อยแอบสะอื้น เธอไม่สามารถห้ามน้ำตาเอาไว้ได้ และไม่อาจผลักไสเขาออกไปได้เช่นเดียวกัน มือเล็กๆตบแปะๆลงบนแขนของเขา จนเขาก้มลงมองตาหนึ่ง ที่วางมือลงบนแขนของเขา ดวงตาสีดำแป๋วแหวว จ้องผู้เป็นพ่อ ก่อนจะหรี่ปรือลงอีกรอบ เขายิ้มทั้งน้ำตา ทั้งปลื้มใจ และตื้นตัน วินาทีนั้นเขาก็ปล่อยน้ำตาที่กลั้นเป็นเม็ดลงอาบริมแก้มที่มีรอยตบ เขายิ้มก่อนจะส่งมือไปตรงหน้าของลูกชาย ตาหนึ่งมองมือของพ่อและเอื้อมมือมาจับมือของเขาเอาไว้ เด็กน้อยกำกำคลายคลายนิ้วของบิดาเหมือนเห็นเป็นของเล่น สุนิสาได้แต่มองภาพนั้นด้วยความคาดไม่ถึง ลูกชายของเธอเริ่มเปิดรับเขาซึ่งเป็นสายเลือดที่แท้จริง เขาเงยหน้าสบตาเธอ อย่างไม่อยากจะเชื่อเช่นเดียวกัน ด้วยความดีใจ เขาจึงบรรจงก้มลงไปหาลูกน้อยที่ยังดูดนมมารดา เด็กชายไม่ได้ร้องไห้ ตรงกันข้ามกลับยอมให้พ่อหอมแก้มง่ายๆ โดยไม่ร้องเลยสักแอะ พ่อรักลูกนะตาหนึ่ง เขาบอกเบาๆ บอกให้รู้ทั้งลูกและแม่ เพราะอยากให้เข้าใจว่าเขาพยายามทำหน้าที่ที่ดีที่สุด พ่อสัญญาว่าจะทำหน้าที่หัวหน้าครอบครัวให้ดีที่สุดนะครับ หนึ่งเดียวของพ่อ จบคำของเขา เขาก็ก้มลงจูบมือของลูกน้อย ที่ยังไม่ยอมปล่อยมือจากมือเขา ก่อนที่เขาจะสบตากับสุนิสา เธอเบือนหน้าหนี เขาก็เข้าใจ สำหรับเธอคงยากหน่อย แต่สำหรับเขาก็จะพยายามอย่างดีที่สุด เขาจะพยายามใช้ความอดทนเพื่อเอาชนะความโกรธเกลียดที่เธอมีต่อเขา แม้ว่ามันจะยากเย็น ยากแสนยากก็ตามที คิดได้ดังนั้นเขาก็กดจูบลงที่แก้มเธออีกหน และเขาก็ไม่คิดจะขยับไปไหนอีกเลย กระทั่งเขาเห็นเธอยกตัวเด็กขึ้นพาดบ่าแล้วตบหลังเบาๆ จนตะหนึ่งเรอออกมานั่นแหละ ถึงเรียกรอยยิ้ม จากคนเป็นพ่อ เห็นได้ชัดว่าสุนิสาคงไม่คลายความโกรธง่ายๆ ซึ่งเขาก็เข้าใจว่าเขาควรได้ใช้เวลาปรับตัว และเขาก็สัญญาว่าเขาจะพยายามทำให้ดีที่สุด ค่ำคืนที่มหัศจรรย์ของวรรธกรผ่านไป หัวใจของเขาพองฟูมากขึ้น หนึ่งเดียวตอบรับเขามากขึ้น แต่เขายังไม่กล้ามากพอที่จะอุ้มลูก เพราะเขายอมรับว่าลูกยังคออ่อน และเขากลัวว่าจะพลาดพลั้งจนทำให้ลูกบาดเจ็บ และหลังจากนั้นเธอก็ไม่ได้ให้ความร่วมมือกับเขา ซึ่งเขาก็ไม่เข้าใจว่าเธอจะทำเช่นนั้นไปทำไม ทำไมเธอยังคงมึนตึงอยู่กับเขา แต่เขาก็ยังคงค่อยๆปรับตัว และใช้น้ำเย็นเข้าลูบ 2 วันต่อมา ปรีชาก็ขออนุญาตเข้ามาพบสุนิสากับหนึ่งเดียว เขาเอาขนมมาฝากเธอด้วย เหมือนเดิมอย่างที่เขารู้ว่าเธอชอบอะไร ตาหนึ่งชอบอะไร สุนิสาป้องกันข้อครหาโดยการพาลูกออกมาพบเขาที่สวน ปล่อยให้ปรีชาอุ้มตาหนึ่งเดินเล่น ขณะที่มีป้าแจงคอยดูอยู่ห่างๆ ส่วนคุณสุปรางไม่อยู่ไปดื่มชากับคุณหญิงแขไข ซึ่งพักนี้คุณสุปรางชอบไปคุยกันบ่อยๆ คุณนิสาผอมลงมากจนผมเป็นห่วง ยังไงก็ต้องดูแลร่างกายให้แข็งแรงนะครับ ปรีชาบอกด้วยความเป็นห่วง ขณะอุ้มหลานไปรับแดดเบาๆ เพราะเขาใช้ผ้าอ้อมคลุมศีรษะเด็กน้อย แดดมีประโยชน์ต่อเด็กเช่นกัน ค่ะ คุณปรีชาคงเห็นแล้วว่านิสาค่อนข้างอึดอัดใจ ปรีชาถอนหายใจนิดๆด้วยความเข้าใจ ปรึกษาคุณวรรธกรสิครับ เขารักคุณนิสาไม่ต่างจากคุณนิสาที่รักคุณวรรธกรหรอกครับ เธอพ่นลมหายใจออกจากจมูก ไม่จริงหรอกค่ะ คุณปรีชาคงตาฝาดถึงได้ดูผิดไป ไม่ผิดหรอกครับ คุณวรรธกรน่ะ เขาพร้อมจะทำหน้าที่ของหัวหน้าครอบครัวแล้ว แม้แต่คุณเองคุณก็รักเขา แต่เพราะคุณผิดหวัง เปิดใจสิครับ เปิดใจที่ปิดตายของคุณ แล้วคุณจะพบเจอกับความจริง เพราะถ้าคุณไม่รักเขา ผมคงสมหวังไปนานแล้ว จบแล้วนะคะ เมียจำยอมตอนที่ 29 เนอะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ สำหรับเพื่อนที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนอะ ตาฝากชมผู้สนับสนุนในช่องของตาด้วยนะคะ ตาจะได้มีเงินเดือนนะคะ ตาก็หวังพึ่งสิ่งนี้แหละ เพราะว่าตาไม่ได้มีเงินเดือนอะไรนะคะ ตาทำงานอยู่กับครอบครัวเนาะ ก็มีเวลาว่างหลังจากเสร็จงานตาก็มานั่งเขียนนิยายนะคะ แล้วก็เอามาลงช่องได้วันละเหรียญ2เหรียญก็ยังดีเนาะ หมายถึงเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะ ก็ประมาณวันละ100นะมั้ง <laughs> ก็ถ้าเห็นใจก็ช่วยชมผู้สนับสนุนนะคะ ตาจะได้มีรายได้เพิ่มนะ รักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ